คุณ เรืองปัญญาสินะ โอ้ ปวดกามเฮ้ย กรามนะจ๊ะกรามกราม ปวดกรามนะปวดกรามนะ กดตรงนี้ครับท่านข้างๆหูนี่นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้นะนะตรงนี้กดเข้าไป แล้วก็อ้า อืมตรงนี้มันจะเป็นจุดหมุนอยู่ตรงนี้อืมอืมจุดหมุนอยู่ตรงเนี้ย อืมอ้าโยกขากรรไกรซ้ายขวา อ่ะอ่ะอ่ะทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะครับแล้วกดไล่ลงมาข้างแก้มเนี่ย กดลงมาเรื่อยแล้วก็โหนกแก้มก็ดีเหมือนกัน กดเข้าไปเถอะครับ เดี๋ยวมันจะหายพร้อมๆกับฟังเสียงลุงแก้งทำไปด้วยนะครับ รับรอง เชื่อขนมแม่ยายกินได้เลย หายแน่ๆ นะ เท็จประการใด จริงประการใด คุณเรืองปัญญา พิมพ์มาให้ลุงได้รับแทรก ต่อไปอีกหน่อยได้นะ โอเค ก็หวังว่านำมาใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์สำหรับ คำสงสัยและก็ คำอธิบายจากลุง จบนะครับ โอเค